คนชื่อเยลนี่ขาประจำ
เออ ขายแล้วเฮ้ยระวังไอ้เหี้ยขับรถ ช่างมันอย่าไปเสียเวลาคน สาระ เออระวัง
ยังไงครับ
ผมผมผมมาขับรถซูบารุ
ครับ
เล่นเฉยๆนี่ผมเป็นสารวัตรทหารมีอะไรปะ
อ้าว
ไม่เบิ้ลทำไมเมื่อกี้เบิ้ลทำไม
ก็พี่ปาดผมออกมา
ปาดทำไมเออแล้วก็ปล่อยไปแล้วมันได้ปาดมันจะเลี้ยวอยู่เพราะรถข้างหน้ามันนั่น พูดดีๆก็ได้
อ้าว
เออไม่ต้องไปเบิ้ลกับชอบพกห้า เจ้าผมกราบคุณไหมกราบตรงนี้ไหมคุกเข่ากราบไหมงามๆไหม
ไม่ต้องหรอกพี่
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
เออนี่ผมเป็นนายทหารสัญญาบัตร
ครับ
อยู่กรมธรรมนูญ
ครับ
ถ้าผมขับขับซูบารุมีปัญหาอะไรป่ะ
ผมไม่มีหรอกแต่พี่ปาดออกมา
ใช่ไหม
พี่ปาดออกมา
ผมเป็นนายทหาร
นี่ผมมีกล้องพี่จะดูเปล่า
มีกล้องก็มีไปนี่
ก็พี่ปาด